ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีตัว สาม ดาวมารีวิวนะครับ มี point ในตัวอยู่ แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ point ครับ แปดแสนเอ็ด ครับ แปดแสนหนึ่งหมื่น point ครับผม มาดูอาวุธนะครับ อาวุธนี่ปืนนี่เยอะโคตรๆนะครับ นับไม่ถูกครับ เยอะเหลือเกิน นี่ครับ อาวุธครับผม อาร์คคริสครบหมดครับ อันนี้ให้ดูปืนเยอะมากๆ อันนี้มีอาร์คฟรีที่ยังไม่ต้องซ่อมนะครับ สามสิบหก วัน อันนี้อาร์คถาวรครับ ใช้อาร์คฟรีอยู่ สามสิบหก วัน อันนี้ครับผม อันนี้อาร์คถาวร นี่ครับ ดูปืนเลย อาร์คดำ ยี่สิบเอ็ด วันครับ เปิดอยู่ ยังไม่ได้ใช้นะครับ เอ้ย อาร์คดำ ยี่สิบเอ็ด วันครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูปืนแถม เยอะโคตรๆ นี่ครับ โอ้ ไม่รู้จะเยอะไปไหน นี่คิดครับ กว่าจะมาถึงคิด นี่ครับ คิดมีนะครับ คิดอาร์คครบหมดครับผม นี่ครับ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ ปืน นี่สไนนะครับผม สไน สไนเขียว นี่นะครับ สไนเขียว ไหน Barrett กูอยู่ไหน นี่นะครับ เอ็ม สองร้อย Barrett มีหมดครับผม สไนเยอะสัสๆนี่ครับ นี่เลย ลูกซองนะครับ ซอง ซองครบหมดนะครับ ซอง นี่เลย Jackhammer มีหมดครับ พกนี่ โอ้โห ปืนเยอะจริงๆครับ ตัวนี้ ตัวเทพเลยครับ เทพเขาเล่นมา ดูครับ โอ้โห เยอะสัสๆ พกไม่รู้จะเยอะไปไหน ไม่รู้ซื้อไว้อะไรนักหนา นี่นะครับ ดูฉายาครับ มี นี่ครับ เลือดร้อยสามสองสามวัน เบเล่ น่าจะครบทุกช่องครับ ฉายา อันนี้ โจ๊กเกอร์ หกสิบห้า วันยังไม่เปิดครับ กระโหลกสามวันไม่เปิด นี่สามวัน สามวัน ไอเทมครับ อันนี้ สิบห้า ชั่วโมง อันนี้ เจ็ด วัน เจ็ด วัน สิบห้า ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชิ้น หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง ชิ้น แปด ชิ้น หนึ่ง ชิ้น ดูฉายาครับ โอ้เหนื่อย ฉายาครบทุกช่องครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันสเต็ปสองครับ เอาเมลกับพาสเมลไปเปลี่ยนเป็นของตัวเองได้เลยครับผม